งามๆ ครับ เผิ้งขาลายครับ ครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับเนาะ เอฟซีคนเก็บเห็ดเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ครับ ตรงกับวันศุกร์ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง พิกัดกับวัดหนองจองคือเก่าครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ผมเว้นไว้มื้อหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้มาเนาะครับเนาะ ครับ ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับ แดงคามครับ ดอกแรกแหกหมานนะครับเนาะ สองดอกครับอยู่นี่ เผิ้งแดงคามครับ กลางอุ้มโคกนะครับเนาะ มากับสายฝนพี่น้อง ฝนตกครับ ฝนตกยังรินๆ อยู่นะครับเนาะ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง โอ้ย ดอกแบบใหญ่ครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับ จะดอกเป็นตาฮักพี่น้อง แดงคามครับพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นตีล้มไปหว่างหั้นครับ เขาเจ้าเพิ่นเป็นล้นลานนะครับเนาะ โอ้ ค่อยๆ หาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย หมานไผหมานมันอยู่แล้ว ล้นลานเฮ็ดหยังเนาะ อ้อ ดอกใหญ่กำลังงามพี่น้อง เผิ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกงามๆ บานนะครับ บานแข็งอยู่ เผิ้งขาลายครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายครับ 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 ขาลายครับพี่น้อง ดอกตะป๊อกแต๊กแป๊กกำลังงามครับ เผิ้งแดงคามพี่น้อง สร้างเหลือครับ ขาลายครับ แดงครามดอกหนึ่งครับพี่น้อง เหลือเพิ่นเนาะครับเนาะ เห็ดกอใหญ่พี่น้อง อุ้ย ดอกแบบใหญ่ครับ ว้าย ป่นแล้วพี่น้อง งานปิ้งป่นนะครับ รสชาติหอมๆ หวานๆ พี่น้อง แดงครามครับ ยังหม่องละดอกพี่น้องเอ้ย วางนี่ละ ผมปกไว้แบบหลายแฮง น้องเอาแปนเบิด เขี่ยแบบมนเป็นไก่เป็นกาเลย แดงครามอีกครับ หม่องละดอกพี่น้อง แดงครามอีกครับ แดงครามอีกครับ บ่พ้อเป็นหมู่เป็นพวกหรอกพี่น้องมื้อนี้ เล่มๆ ครับ เสือตาของพี่น้อง เกิดอยู่กลางทางเลยครับ ผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งขาลายอีกครับพี่น้อง ออกใหม่เนาะครับเนาะ มื้อมามันจะบานๆ พี่น้อง มื้อนี้ออกใหม่แล้วครับ ผึ้งขาลายครับพี่น้อง ออกใหม่กำลังตาฮักพี่น้อง ตะป๊อกตะแป๊กครับ พี่น้อง ปกไว้แต่มื้อก่อนครับ แต่บ่มีคนมาเคลียร์มันกะใหญ่เบิดอยู่พี่น้อง ดอกน้อยก็ยังนี่พี่น้อง ผมสิปกไว้ต่อครับ แดงครามครับ ตัวนี้มีสองดอกพี่น้อง ผึ้งขาลายครับพี่น้อง เยอะผมละดอกนี่วะพี่น้องเอ้ย แดงครามอีกเลยครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง ขาเป็นตาตันครับ ขาตันพี่น้องนั่น เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง สี่ดอกครับพี่นี่ กำลังงามๆ เลยครับคุณ ไม้ทับอยู่ครับ ผึ้งแดงขาลายครับ ผึ้งแดงคามครับ ดอกหนึ่ง คือเก่า งามๆ ครับ เห็ดผึ้งขาลายจ้า
หมดจ้า ก็บ่เห็น
สามดอกจ้ะ อุ้ย งามๆ เลย เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ สองดอก อุ้ย สองดอกว่าซ่าน ส่วนดอกน้อยกิ่งกระแลบกระแลบออกมานำ นี่พี่น้องมึงเนี่ยแหละพุ้นนะ อีสี่ซ้ำ <laughs> มาพ้อเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับพี่น้อง โอ้ ล้มแล้ว ขาเพิ่นติดดินมาหลายครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยหรือว่าเห็ดผึ้งขาขนเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดผึ้งหลังเหลื่อมครับ เป็นเชื้อราก็มีครับพี่น้อง ดอกนี้มันเป็นเชื้อราครับ กินบ่ได้แล้วครับ ขมครับแบบนี้ นะครับ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง อุ้ย งามครับพี่น้องพุ้น งามๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ วัดนะครับเด้อนี่ วัดหนองจองครับ แล้วก็พี่น้องเบิ่งนี่ อยู่กลางทางพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาน้อยครับพี่น้อง เฮ้อ เกิดอยู่กลางทางอีหลีพี่น้อง ครับ ครับผม มาฮอดช่วงท้ายของคลิปแล้วเนาะครับเนาะ มาสรุปเห็ดกันเนาะครับ บาดนี้ นี่แหละครับ ยอดเห็ดของเฮา ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานครับ ก็สิเป็นเห็ดรวมๆ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายครับ หลายแน่ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งแดงอยู่ก้นกะต่าเนาะครับเนาะ เห็ดผึ้งกระโดนก็ได้ห้าหกดอกพี่น้อง กำลังออกครับ แต่เห็นหมู่เพิ่นได้หลายอยู่ ผมหันบ่ทันได้ไปเบิ่งหม่องมันเกิดเนาะครับเนาะ แต่ว่าแถวโซนที่ไปหาเห็ดยังบ่ทันออกครับ โซนที่เขาเบิ่ง เกิดอยู่โซนเทิงครับ โซนที่เพิ่นออกเห็ดก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ครับผม ฝากคอมเมนต์ช่องน้อยๆ ให้ผมนำแน่ครับ ก่อนสิจากกันก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรง ทั้งกายและใจเบิดสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ